เทเด ดูซิว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ เราอยู่ที่ร้านทำฟันแบบน่ารักน่ารักสไตล์มินิมอลนะคะ กับร้าน Smile ครับพอมาปั๊บนะคะ คุณหมอก็จับขึ้นเขียงเลยค่ะทุกคน พอตรวจฟันเบื้องต้นเสร็จแล้วนะคะ คุณหมอก็จะพามาห้องเอ็กซเรย์นะคะ เพื่อเอ็กซเรย์ฟันเพื่อที่จะวางแผนในการจัดฟันต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องเอ็กซเรย์นะคะ รู้สึกว่าเป็นแบบว่าความรู้ใหม่มากเลย เพราะไม่เคยเอ็กซเรย์แบบนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็เหมือนแบบอยู่ในยานอวกาศอะทุกคน เครื่องมือทุกอย่างนะคะ สะอาดแล้วก็ทันสมัยมากๆเลย ชอบอะเอาจริงทุกคนอาจจะกลัวขั้นตอนการเอ็กซเรย์นะ แต่ว่าพอไปเอ็กซเรย์จริงๆอะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะทุกคน แค่แบบว่าคาบๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เครื่องก็หมุนอะแต่มันก็น่ากลัวอยู่นะ หลังจากเอ็กซเรย์เสร็จนะคะ ก็จะเป็นรูปฟันมาอย่างนี้ โอ้โห ซ้อนมาก นี่มันฟันปีศาจชัดๆ แล้วหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นการพิมพ์ปากนะคะ เพื่อที่จะวางแผนการรักษาต่อไปนะ ก็เป็นขั้นตอนที่เราคอยมากๆเลย แล้วพอคุณหมอบอกว่าพิมพ์ปากใช่ไหม ตอนแรกก็แบบเอ้ย แอบนิดนิดนึง เพราะว่าดูใน TikTok เยอะไงมันน่ากลัว พอดึงออกเท่านั้นแหละฟันเกือบหลุด คุณหมอน่ารักมากเลยนะคะ แนะนำเลย ส่วนการจัดฟันของคุณนโมจะเป็นอย่างไร ฝากติดตาม EP หน้านะคะ